ไม่จำกัดจำนวนสมาชิก แผนธุรกิจไม่ชัดเจน มีโอกาสเข้าข่ายการโกง รูปแบบใดครับ
ข้อหนึ่งค่ะแชร์ลูกโซ่แบบลงทุน
ดิฉันบานเย็นโทรจากกรมสรรพากร ต้องการจะโอนภาษีคืนให้กับคุณบานเช้า
เป็นมิจฉาชีพค่ะ ปกติแล้วกรมสรรพากรเนี่ยหน่วยงานทางราชการเขาจะไม่ส่งข้อมูลทางไลน์นะคะ
มาครับข้อนี้ก็ หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการรับมือกับกลโกงในโลกออนไลน์ พิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเราเป็นเพื่อน แล้วเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ ไลน์ Official เก๋าชนะ เก๋าชนะ รายการเก๋าชนะควิซโชว์ออนไลน์กับการพาคุณไปรู้เท่าทันมิจฉาชีพที่เข้ามาหาคุณได้ทุกช่องทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนโลกโซเชียล
อีลอน มัสก์ก็คงไม่มาขอทรูสามร้อยบาทอ่ะ
โดยที่ผ่านมาเราได้วัยเก๋ามากข้อมูลและไหวพริบเข้ามาร่วมแข่งขันตอบคำถามกันมากมาย ในเรื่องราวของกลโกงออนไลน์ โดยเราได้รวบรวมกลโกงยอดฮิตที่มิจฉาชีพจะนำมาหลอกคุณสามอันดับให้คุณได้ระวังกันอีกครั้ง และอันดับสามแชร์ลูกโซ่ วิชัยเปิดบริษัททำธุรกิจตามขั้นตอนนี้คือไม่จำกัดจำนวนสมาชิกไม่กำหนดเพดานการลงทุนดำเนินกิจการมาไม่นานแผนธุรกิจไม่ชัดเจนทั้งหมดนี้มีโอกาสเข้าข่ายการโกงรูปแบบใดครับเรามีตัวเลือกให้ด้วยครับผมข้อหนึ่งแชร์ลูกโซ่แบบลงทุนข้อสองแชร์ลูกโซ่แบบขายของข้อสามโกงหวยออนไลน์ข้อสี่ไม่ใช่การโกงเลยมีเวลาสิบห้าวิครับวิเคราะห์แล้วเดี๋ยวต้องตอบนะครับไปเลยครับ
ใช่ไหม
และตอบว่า
ข้อหนึ่งค่ะแชร์ลูกโซ่แบบลงทุน
ทำไมคิดว่าข้อนี้ครับ
เพราะเขาเปิดบริษัทโดยไม่จำกัดว่าจะซื้อกันเท่าไหร่จะเปิดตลอดเพดานการขายก็ไม่บอกว่าจะขายอะไรขายรถขายอะไรเขาไม่ได้บอกมาไม่บอกอะไรเลย
โอเคครับและข้อนี้ครับแม่อู๊ดน้องโบ๊ทตอบไปแล้วครับตอบว่าแชร์ลูกโซ่แบบลงทุนใช่ไหมครับและข้อนี้นั้น ก็ตอบถูกครับรับไปหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนครับอ่าอย่างข้อหนึ่งครับแชร์ลูกโซ่แบบลงทุนอันนี้ชัดเจนครับแชร์ลูกโซ่คืออะไรครับคือการหาสมาชิกเพิ่มใช่ไหมครับไม่จำกัดสมาชิกก็คือเหมือนกับว่าชวนสมาชิกมาเพิ่มไม่กำหนดเพดานการลงทุนคือคุณมีเท่าไหร่คุณลงเยอะๆเลยผลตอบแทนยิ่งเยอะใช่ไหมอันนี้อ่านแล้วก็เริ่มแบบว่าอืมใช่ละนี่ดำเนินกิจการมาไม่นานแผนธุรกิจไม่ชัดเจนแสดงว่าสองข้อนี้ไม่น่าเชื่อถือนะครับ อันดับสองแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถ้าคุณแม่เป็นคนชอบใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตเป็นประจำเราจะบอกวิธีการป้องกันไม่ให้คุณแม่ถูกมิจฉาชีพดูดเงินออกจากบัตรจนหมดบัญชีได้อย่างไรครับผมข้อนี้ครับมีคำตอบด้วยกันสี่ข้อนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว เขียนคำตอบครับ กำแพงเพชรยกมาแล้ว มาแล้วเช่นกันช่วยอ่านคำตอบนะครับ
เก็บข้อมูลให้ปลอดภัยค่ะ อย่าบอกใครนะ ข้อสอง
อืม
เลือกร้านที่น่าเชื่อถือมีระบบ โอ ที พี หรือ One Time Password ค่ะ สาม
อืม
จำกัดวงเงินใช้จ่ายเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายแยกบัญชีเงินที่ผูกมัดบัตรเครดิตออกจากเงินออมค่ะ
อ่าสี่ข้อนะครับแต่ว่าถูกหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับนะครับอีกทีนะครับขอคำตอบหน่อยครับ
ข้อหนึ่งนะคะ หมั่นตรวจสอบรายการใช้จ่ายเสมอๆ ข้อสองรักษาบัตรและข้อมูลให้ปลอดภัยไม่บอกใคร ข้อสามจดบันทึกบัตรว่าใช้กับแอปไหนบ้าง ข้อสี่จำกัดวงเงินใช้จ่ายในบัตรแต่พอใช้เท่านั้น
ทั้งสองทีมตอบมาแล้วทั้งสี่ข้อครับเอาละครับมาดูดีกว่าว่าใครจะเป็นคนตอบถูกในข้อนี้ครับทั้งไวกว่าแล้วก็ตอบถูกมากกว่ากันนะครับผมแต่ขอบอกว่าตอนนี้ทีมมีนบุรีตอบถูก ตอบถูกสองข้อในสี่ข้อครับผม กลับมาดูสาวกำแพงเพชรครับและสาวกำแพงเพชรครับข้อนี้ตอบถูกทั้งทั้ง ตอบถูกทั้ง ทั้งสี่ข้อครับ และทั้งสี่ข้อนะครับเป็นการอ้างอิงครับจากศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเก็บข้อมูลบัตรให้ปลอดภัยครับห้ามบอกใครครับอย่างที่บอกนะครับว่าข้อมูลบัตรคืออะไรครับข้อมูลส่วนตัวเรานั่นเองนะครับผมนะฮะข้อสองครับเลือกร้านค้าออนไลน์ที่น่าเชื่อถือครับข้อสามครับจำกัดวงเงินใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะครับข้อสี่แยกบัญชีที่ผูกกับบัตรเดบิตไว้ใช้จ่ายแล้วก็บัญชีเงินเดือนบัญชีเงินฝากให้ชัดเจนนะครับผมเผื่อว่ามีความผิดปกติของบัญชีนะครับเราจะได้แจ้งธนาคารให้ตรวจสอบทันทีนะครับ
ดิฉันบานเย็นโทรจากกรมสรรพากรต้องการจะโอนภาษีคืนให้กับคุณบานเช้า สำเนาบัตรประชาชนช่วยถ่ายแบบหน้าหลังพร้อมเซ็นสำเนาถูกต้องส่งให้ทางไลน์ได้ไหมคะ
บทสนทนาที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่ครับบานเย็นเนี่ยคือมิจฉาชีพ ใช่หรือไม่เพราะอะไรพร้อมแล้วสิบห้าวิไปครับ
แต่ปกติสรรพากรเขาโทรมาไหมก็อาจจะโทรมาแต่ว่าเขาก็ไม่น่าจะให้เราส่งทางไลน์
เหลือห้าแล้วครับ
เสียงปะเออ
สี่ สาม
ฉันตอบเป็นมัมิจฉาชีพ
สอง หนึ่งเวลาหมดครับต้องตอบแล้วครับ
เป็นมิจฉาชีพค่ะปกติแล้วกรมสรรพากรเนี่ยหน่วยงานทางราชการเขาจะไม่ส่งข้อมูลทางไลน์นะคะต้องไปยื่นด้วยตัวเองนะคะที่สำนักงานของสรรพากรการเซ็นสำเนาถูกต้องจะต้องไปเซ็นที่สำนักงานเท่านั้นค่ะ
และข้อนี้นั้นทีมสาวสวยกำแพงเพชรตอบมาแล้ว ใช่มิจฉาชีพเพราะว่าจะไม่มีการส่งทางไลน์ใช่ไหมครับมาครับข้อนี้ทีมสาวสวยกำแพงเพชรนั้นก็ ตอบถูกครับและไปสองร้อยคะแนน เก่งมากๆคือที่พูดมาทั้งหมดใช่เลยฮะผมเนี่ยฮะเคยโดนสรรพากรโทรมาต้องเอาเอกสารทั้งหมดครับไปยื่นนะครับตัวจริงต้องมาที่หน่วยงานนั้นจริงๆครับต้องไปที่หน่วยงานราชการนะครับต้องที่กรมสรรพากรคือเราต้องแบกของจริงไปนะไม่มีการส่งทางไลน์เด็ดขาดนะอันนี้อันตรายนะครับผม อันดับหนึ่ง หลอกขายของออนไลน์ จากโจนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดพ่อภูมิเห็นรูปพระองค์นี้ครับเราต้องการพระองค์นี้มากๆเลยแต่ว่าน้องฟุกเนี่ยอืมไม่อยากให้พ่อภูมิโดนหลอกควรบอกพ่อภูมิว่าทำตามข้อใดปลอดภัยมากที่สุด
พอดูครับ
เจอแล้วไม่เอาเลยค่ะ
กดนัดเจอตอบข้อสี่ครับนัดเจอเพื่อทำการซื้อขายเพราะว่าเป็นคนที่เวลาซื้อของต้องไปดูของจริงแล้วก็เจอคนขายมากกว่าที่จะโทรศัพท์หรือว่าคุยทางอื่นครับ
ซื้อขาย
มั่นใจใช่ไหมครับอันนี้
ครับผม
มั่นใจครับ
ถ้ามั่นใจข้อนี้ก็ ถูกต้องครับดูคอมเมนต์ใต้โพสต์ทำไมถึงคิดว่าไม่ปลอดภัยครับ
ก็เขาอาจจะเอา ไอ ดี อวตารมาตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์เพื่อให้มันดูน่าเชื่อถือขึ้นครับ
อือหือคือพวกหน้าม้าใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเล่นแบบว่าสร้าง Facebook หลุมใช่ไหมอย่างข้อสองครับวิดีโอคอลดูพระจริงเอ๊ะเขาก็เปิดวิดีโอแล้วก็ดูพระจริงทำไมถึงไม่น่าเชื่อถือครับ
ถ้าเราเราดูจากวิดีโอคอลใช่ไหมครับเขาก็อาจจะเอาของจริงวิดีโอคอลให้เราดูแล้วเวลาเขาส่งเขาอาจจะส่งของปลอมให้เราก็ได้
โอ้โหใช่เลยฮะข้อสามครับขอเบอร์เพื่อโทรคุยเออทำไมถึงไม่มั่นใจครับ
เราจะได้ยินแค่เสียงเขาครับเราไม่สามารถเห็นของได้เลยว่ามันเป็นยังไงมีตำหนิอะไรหรือเปล่าหรือเป็นของจริงของปลอม
อืม เพราะฉะนั้นนะครับดีที่สุดนัดเจอเลยเพื่อทำการซื้อขายตรวจเช็คของได้ว่าของจริงตรวจสอบจริงทุกอย่างนะครับถ้าใช่ค่อยจ่ายเงิน ถ้าคุณแม่ของคุณนะครับเห็นโฆษณาใน Facebook ว่ามิกออยน้ำมันสกัดเย็นมีสรรพคุณช่วยให้หลับง่ายหลับเต็มอิ่มบำรุงสายตาผิวพรรณสดใสฝ้ากระเกี้ยงลดความดันเบาหวานไทรอยด์ไขมันไวทองแค่ทานวันละเม็ดก่อนนอนทีมแพทย์แนะนำมาว่าทานดีมากเห็นผลจริงเลยคำถามมีอยู่ว่าถ้าคุณแม่คุณนะครับอยากได้คุณจะบอกให้คุณแม่ตรวจสอบข้อมูลจากช่องทางใดดีที่สุดพร้อมแล้วเขียนคำตอบครับ มัทฉะมะพร้าวปั่นตอบว่าอย.นะฮะเลขจดแจ้งผ่านเว็บไซต์ของอย.เขียนคำตอบเร็วแล้วก็ชูป้ายได้เร็วด้วย
เวลาที่เราตรวจสอบในฉลากค่ะสามารถนำเลขจดแจ้งที่ลงไปในฉลาก
อืม
search ได้เลยในเว็บไซต์ของอย.ค่ะ จะมีสถานที่ผลิตมีข้อมูล
อืม
มีองค์ประกอบทุกอย่างซึ่งเลขจดแจ้งนี้ต้องมีการตรวจสอบเป็นประจำ
ส่วนไว้เก๋าพูดสินสามตอบมาว่าตรวจทางช่องทางอย.เลขอย.ยาในซองในแอป
เราเราเราจะตรวจจะเป็นของจริงหรือของปลอมมันจะเราจะตรวจหมายเลขอย.ที่จะมาอยู่ข้างซองของของยานะคะเราจะเอาเลขตัวนั้นน่ะเข้าไปตรวจในแอปอ่าตัวนี้มีจริงไหมเป็นอย.ของบริษัทนี้หรือเปล่า
อันที่สองคือถ้าคนใช้คนไม่มีคอมพิวเตอร์ แต่มีโทรศัพท์ สามารถโหลดแอปตรวจอย.ในโทรศัพท์ได้ครับ detail ก็จะขึ้นมาหมดเลยครับว่าตรงหรือเปล่า
ทั้งสองทีมครับ ก็ตอบ ตอบถูกครับ มาครับขอภาพจากมิจฉาชีพครับอุ้ยโอ้โหอะไรอะเลิกเตี้ยอะไรมีอะไร อะไรยาอาหารเสริมอะไรอะไรเปล่าชำระปลายทางจากภาพอะไรคือจุดสังเกตว่านี่คือการหลอกลวงสิบห้าวินาทีไปครับ อันไหน คือ
สูงถึงสองถึงหกเซน
สังเกต ว่านี่คือการหลอกลวง
หกเซนนี่
จากมิจฉาชีพอืม
ขนาดนี้แล้ว มันเป็นไปไม่ได้
จุดความสูงค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
สองถึงหกเซนสิบหกเซนต่อ
สองถึงหกเซน
มันใช่ค่ะมันเกินความเป็นจริงมันแบบเหมือนเป็นการโฆษณาเกินจริงอะค่ะ
มันเกินจริง
จุดสังเกตคือจุดที่เขียนว่าสูงแน่นอนเลยนะฮะสองถึงหกเซนติเมตรใช่ไหมคำตอบคือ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  คือ คือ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 ถูกต้องครับรับสองร้อยคะแนนเป็นกฎของอย.นะครับเขาห้ามอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงในทางการแพทย์ครับส่วนสูงจะเกิดขึ้นจากกรรมพันธุ์เท่านั้นจะกินอาหารเสริมกินยาแล้วสูงขึ้นมันไม่มีจริงครับอย่างที่บอกครับคำว่าเลิกเตี้ยมันดูตัวใหญ่หูอันนี้พาดหัวใหญ่ๆให้เราสนใจอยากซื้อใช่ไหมนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุสรรพคุณอะไรนี่ใช่ไหมครับแต่ที่ระบุคือสูง สองถึงหก เซนและอันนี้คือข่าวจริงครับอย.ไปตรวจสอบแล้วครับก็นะครับตัวนี้เลยยี่ห้อนี้เลยครับอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงโดนไปแล้วนะครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวกลโกงในโลกออนไลน์ที่มิจฉาชีพมักจะนำมาหลอกลวงคุณนี่เป็นเพียงแค่สามอันดับที่ได้มีการจัดสถิติจากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ขายสบู่มหาเสน่ห์ขายแล้วจะรวย
ไปแฮ็กข้อมูลเจาะระบบ หกแสน รายชื่อ เอาไปปล่อยขายทางอินเทอร์เน็ต
แต่ตอนนี้มิจฉาชีพยังมาในรูปแบบอื่นอีกมากมายคนในครอบครัวต้องคอยช่วยกันสอดส่องสะกิดเตือนกันจากข่าวที่เกิดขึ้นรายวันนะครับผมและวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่สนับสนุนรายการเก๋าชนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องรู้ทุกเท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพไปด้วยกัน เพราะเราคือเก๋าชนะ หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการรับมือกับกลโกงในโลกออนไลน์ พิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเราเป็นเพื่อน แล้วเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ ไลน์ Official เก๋าชนะ เก๋าชนะ